เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ มีการประชุมหลายอย่างที่เราต้องติดตามก่อนที่จะจบปีนี้ไป โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง สอง เหตุการณ์ในสัปดาห์ที่แล้ว และอีก สอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ เรามาเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วกับผลการประชุม Central Economic Work Conference ของรัฐบาลจีน ที่จบลงไปด้วยการเน้นย้ำการผ่อนคลายนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยลำดับความสำคัญหลักนะคะ คือการกระตุ้นภาคการบริโภค ผ่านนโยบายต่างๆ เช่นการขยายขอบเขตมาตรการ Trade In ที่ให้เงินสนับสนุนเพื่อซื้อสินค้าคงทน การเพิ่มเงินสนับสนุนในกองทุนเงินบำนาญและเงินประกันสุขภาพเป็นต้น อย่างไรก็ดีนะคะ นโยบายที่ประกาศออกมา หากพิจารณาดูแล้วเหมือนจะส่งผลบวกต่อระยะสั้นเท่านั้น โดยมาตรการ Trade In เป็นการนำความต้องการในอนาคตมาใช้ก่อน ส่วนมาตรการเงินสนับสนุนเพิ่มในกองทุนเงินบำนาญและประกันสุขภาพ อาจทำให้อัตราการออมของประชาชนจีนลดลงได้ แต่ก็จะไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในระยะยาว จึงทำให้นักวิเคราะห์ส่วนมากนะคะ ยังมองว่าผลบวกเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงประสิทธิภาพของนโยบายก็ยังต้องประเมินอีกที สำหรับการประชุมสำคัญครั้งถัดไปของจีนนะคะ คือการประชุม Two Session ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคาดว่ารัฐบาลจีนจะมีการตั้งเป้าหมาย จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิม และจะตั้งเป้าหมายงบประมาณขาดดุลที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สูงขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถัดมาที่อีกประเด็นกับการลงมติถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอของรัฐสภาเกาหลีใต้ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม ได้คะแนนเสียงเห็นชอบที่ สองร้อยสี่ เสียงต่อ แปดสิบห้า เสียง จากปัญหาอื้อฉาวในการประกาศกฎอัยการศึก กลางดึกคืนวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยนายยุนนะคะจะถูกพักการปฏิบัติหน้าที่ทันที และนายกจะทำหน้าที่รักษาการแทนไปก่อน ส่วนขั้นตอนต่อไปจะถูกส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา หากผู้พิพากษา หก คนจากทั้งหมด เก้า คน ลงมติให้ถอดถอน ก็ถือว่าประธานาธิบดีต้องพ้นจากตำแหน่ง ในอดีตนะคะ กระบวนการนี้อาจกินเวลาถึง หก เดือน ตามมาด้วยการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน ด้านดัชนีคอสปีนะคะ สามารถ rebound ได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ด้านเทคนิคมีการ cut off low แล้วเด้งขึ้นมา ยืนเหนือเส้นแนวรับสำคัญได้ จนเริ่มมีสัญญาณซื้อใหม่ในแนวโน้มขาลง ซึ่งอาจเป็นจุดกลับตัวของรอบ ทั้งนี้นะคะ แนวโน้มจะชัดเจนมากขึ้น หากดัชนีไม่มีการวกกลับลงมา และยืนเหนือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จุดได้ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์สัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ กับ สอง การประชุมที่พลาดไม่ได้ โดยเหตุการณ์แรกคือการประชุมเฟดในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐและตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาในสัปดาห์ก่อน ก็ส่งสัญญาณว่าเฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้ โดยเงินเฟ้อทั่วไปเดือนพฤศจิกายนออกมาตามคาดที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ทรงตัวจากเดือนก่อน ส่วนตัวเลขการขอรับสวัสดิการแรงงานเดือนพฤศจิกายนออกมาที่ สองแสน สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่ง สูงกว่าคาดที่ สองแสนสองหมื่น ตำแหน่ง และสูงกว่าเดือนก่อนหน้าที่ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง ซึ่งแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากไฟป่าและเทศกาล Thanksgiving แต่การปรับลดคนงานของบริษัท Boeing และ Stellantis นะคะ ก็ส่งผลเช่นกัน ทำให้ประเมินได้ว่า FED นะคะ มีโอกาสสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้นะคะ ตลาดก็ยังมองว่า FED จะลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า และ สี่เปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ข้ามมาที่เหตุการณ์ที่ต้องจับตาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กับการประชุมของกนง.ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ โดยทาง KBank Capital Markets คาดว่ากนง.จะคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เสียงโหวตอาจไม่เป็นเอกฉันท์ เนื่องจากการประชุมครั้งก่อนเมื่อเดือนตุลาคมได้ลดดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดไปแล้ว โดยกนง.ได้มีการสื่อสารชัดเจนไปแล้วว่าไม่ใช่การลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง โดยระบุว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเพื่อปรับฐาน ไม่ใช่การเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลงทางนี้นะคะ เราคาดว่ากนง.จะเปิดประตูสู่การลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า และลดอีกหนึ่งครั้งในภายหลัง ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของไทยนะคะ จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้นะคะ ทาง K-Securities คาดว่าจะแกว่งตัวขึ้นในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด โดยปัจจุบันนะคะ ดัชนีเซ็ตอยู่ในโหมดพักฐานในแนวโน้มขาขึ้น โดยดัชนีพักตัวอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง แต่ด้วยแท่งเทียนนะคะ เริ่มอ่อนตัวใกล้จุดต่ำเดิม ต้องระวังการปรับลงแบบทิ้งตัว สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ หนึ่ง เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้ประโยชน์จากการควบคุมความเสี่ยงของพอร์ต และจำกัดโอกาสติดลบในช่วงที่ตลาดผันผวนสูง ข้อที่ สอง ด้านตราสารหนี้นะคะ เนื่องด้วยความไม่ชัดเจน ด้านนโยบายของทรัมป์จะสร้างความผันผวนต่อตลาดพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่ความผันผวนของตลาดพันธบัตรไทยต่ำกว่า เหมาะสมเป็นที่พักเงินในกองทุน K-Fix Plus ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ไทยคุณภาพสูง ด้วย Credit Rating ตั้งแต่ A ขึ้นไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมี duration ไม่ยาวประมาณ สอง ปี หก เดือน ข้อที่ สาม นะคะ ด้านตลาดหุ้น แนะนำกองทุน Asset Plus ยู เอส Small ซึ่งเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและเล็กของสหรัฐ ซึ่งคาดว่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายของทรัมป์ ทั้งการลดภาษีนิติบุคคล และการกีดกันการค้า รวมถึงการลดดอกเบี้ยของ FED ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ